จะไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ แต่ว่าถือว่าโอ้โหชลบุรี โดนมานี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ
เกม ช่วงหลังนี่เหมือนนครปฐมจะเริ่มครองบอลได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ข้างสนามเนี่ยเตรียมที่จะเปลี่ยนนะครับ สุโชคพาโสของทางชลบุรีไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูโรซิมมี่ดูโรซิมมี่โอ้อ่านขาดนะครับทรงชัยทองฉับ ณัฐนันท์ณัฐนันท์ยกมาทรงชัยสกัดมาเข้าทางดูโรซิมมี่ดูโรซิมมี่จะจิ้มให้เลสลี่ยังได้อยู่ครับเลสลี่อ้าวเลสลี่หักมา เลสลี่ปาดมาทาคุโตะเรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อศูนย์โอ้โหนครปฐมขึ้นนำแล้วครับ โอ้แล้วปล่อยพลังเลยครับทาคุโตะ
โอ้เอาจนได้ครับนครปฐมดีอยู่พักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำครับ แล้วเป็นคนนี้ที่วันนี้บทบาทเยอะมากๆครับทาคุอิโตะครับ หนึ่งศูนย์ครับเจ้าถิ่นออกนำแล้วครับโอ้โห แล้วเสาสองที่เปิดมานี่โล่งๆเลยนะครับ เอาเลยครับนครปฐม
แล้ว
ดู
ยุ่งแล้วครับชลบุรี
นี่ครับสกัดออกมาไม่ดีครับเข้าทางดูโรซิมมี่แล้วมี ฉลับมาแล้วเสื้อโบครับตักมาเสาสองเลยครับเปิดเหมือนรู้เลยว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับดูโรซิมมี่ พยายามจะปั๊มบอลตรงนี้ครับแล้วเลเซียโบโอ้โหเหลี่ยมดีกว่าครับ ทรงชัยไปพลาดด้วยครับ
ครับ
ดูครับนี่ครับตอนแรกจะเบียดกับทรงชัยอยู่แล้วเจอเลเซียโบใหญ่กว่าครับกระแทกแล้วเปิดมาเสาสองโล่งๆเลยครับ โอ้จังหวะนี้ก็ ต้องยอมรับเลยครับว่า แนวรับของชลบุรีก็พลาดกันเองด้วยนะครับตั้งแต่จังหวะแรกที่สกัดไม่พ้นเลยครับ
ใช่ครับคือเคลียร์กันไม่ค่อยขาดนะครับ
โอ้นำแล้วครับนาทีหก